ครับสวัสดีคุณครูสังกัดอปททุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับหลังจากบทเรียนที่ผ่านมาพาคุณครูทุกท่านเขียนวฐ หนึ่งนะครับคือคำขอ ในบทเรียนนี้จะพาคุณครูเขียนวฐสาม วฐสุดท้ายที่ต้องทำคือวฐสาม นะครับหลังจากบทเรียนก่อนๆเราก็จะทำวทสองวทหนึ่งแล้วก็วทสามในบทเรียนนี้จะทำวทสาม เพราะฉะนั้นก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องไปดาวน์โหลด นะครับหรือดาวน์โหลดไฟล์ ในโฟลเดอร์ สี่สิบหก นะครับวทสาม คุณครูสมบัติมากมี นะครับมี จะเป็นไฟล์ Word นะครับ ถ้าอาจารย์ดาวน์โหลดมาเรียบร้อย มันก็จะขึ้นมาเหมือนหน้าจอแบบนี้วทสาม นะครับวทสามคืออะไรวทสามคือแบบสรุป นะครับผลการตรวจสอบและประเมิน ห้า ปีการศึกษา ก็คือสรุปคะแนนสามด้านสิบสามตัวชี้วัด จากวทสอง จากปีที่หนึ่ง ถึงปีที่ห้าสรุปมาใส่ทั้งห้าปีนะพูดง่ายๆในส่วนวทสามนี้จะมีไม่ถึงเนื้อหาจริงๆอ่ะประมาณ สี่ถึงห้า หน้านะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ทำแบบเดิม บันทึกเป็นเป็นชื่อของอาจารย์วทสามชื่ออาจารย์บันทึกเป็นเลยครับหลังจากนั้น อาจารย์ก็เปลี่ยนข้อมูลของ คุณครูสมบัติท่านนี้เป็นข้อมูลของอาจารย์เองทำเหมือนเดิมนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ ขอมีวิทยาฐานะหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะกรณีที่คุณครูขอชำนาญการ คุณครูก็ลบคำว่าพิเศษออก ก็ใส่ตามวิทยาฐานะที่คุณครูขอนั่นแหละ แต่กรณีของของครูสมบัติ นะครับหรือของผมเองก็จะเป็นเชี่ยวชาญนะครับณตอนนั้น อย่างนี้ ก็ใส่ไปครับเชี่ยวชาญ แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็เปลี่ยนเลยครับทีนี้ ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลทั่วไปอาจารย์สามารถนำมาจากตรงไหนได้ อาจารย์ก็นำมาจากตรงไหนครับวทหนึ่งได้นะครับในข้อที่หนึ่งเลยครับนำมาจากวทหนึ่งได้เลยตรงนี้ อ่ามัน ใช้คำว่าคัดลอกแล้วกันนะครับคัดลอกมาจากวทหนึ่งได้นะครับตรงนี้คัดลอก อาจารย์ก็เปลี่ยนข้อมูลของคุณครูสมบัติท่านนี้ให้เป็นข้อมูลของอาจารย์เองหรือคัดลอกมาวางก็ได้นะครับเวลาคัดลอกอาจารย์ก็ต้องลบออกตัวนี้ออกไปก่อนถูกไหม อาจารย์ก็คัดลอกมาวางเลยนะครับเชื่อว่าอาจารย์ทุกท่านทำเป็นอยู่แล้วคัดลอกมาวางได้เลย คัดลอกมาจากวทหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเราขยับมาที่ข้อสอง ผลการตรวจสอบคุณสมบัติ คำว่าผลการตรวจสอบคุณสมบัติคุณสมบัติก็คือคุณสมบัติอะไรครับอาจารย์ คุณสมบัติห้าข้อ นะครับคุณสมบัติห้าข้อนะครับ คุณสมบัติห้าข้อ ข้อที่หนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับ ข้อที่สองตรงนี้คุณสมบัติข้อที่หนึ่งระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง คุณครูต้องเป็นคศที่คุณครูเป็นปัจจุบันนี้ให้ครบกี่ปีครับห้าปี นะครับ มันก็คือเหตุผลของเราเอง เราก็คัดลอกมาจากตรงไหนได้วทหนึ่งได้หรือ เหตุผลของเราไงครับอาจารย์จากวทหนึ่งคัดลอกมาได้นะครับข้อสองก็เช่นกันชั่วโมงการปฏิบัติงาน เราก็ล้อเหตุผลมาจากวทหนึ่งได้เลยในข้อสี่ สี่จุดหนึ่งมาใส่ สองจุดหนึ่ง จะเขียนตรงนี้นิดนึงนะครับจะใช้คำว่าคัดลอก คัดลอกเหตุผล ของอาจารย์เองนะครับคัดลอกเหตุผลมาจากนะครับวทหนึ่ง ข้อสี่นะครับทั้งหมดนะครับก็สี่ สี่จุดหนึ่งมาใส่ สองจุดหนึ่ง ตรงนี้ไงครับ สี่จุดสอง มาใส่ สองจุดสอง เหตุผลของอาจารย์ตรงนี้ไง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดวทหนึ่งของครูสมบัตินิดนึงนะครับ อันนี้ ลบออกไปเลยก็ได้ อาจารย์จะได้เห็นว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ ขออนุญาตเปิดวทหนึ่งของคุณครูสมบัติที่หนึ่ง โฟลเดอร์สี่สิบหกนะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็ ผมจะใช้ปุ่ม search นี้ดีกว่าจะหาเร็วขึ้นวทหนึ่งสมบัติมากมีเห็นไหมครับเจอแล้วไปดูที่ข้อสี่ครับวทหนึ่งข้อสี่ เห็นไหมครับ ข้อสี่ตรงนี้คุณสมบัติผู้ขอเห็นไหมครับคุณสมบัติห้าข้อเหมือนกัน คำว่าล้อเหตุผลก็คือล้อเหตุผลตรงนี้เห็นไหม ล้อเหตุผลตรงนี้ไป ล้อไปทั้งหมดนี่แหละ อาจารย์ก็คัดลอกไปเลยครับ คัดลอกไปวางที่วทสาม ตรงนี้นะครับ วางได้เลยนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นคัดลอกเหตุผลมาจากวทหนึ่งมาจากนะครับ วทหนึ่งข้อ สี่จุดหนึ่ง มาใส่ สองจุดหนึ่ง ข้อ สี่จุดสอง มาใส่ สองจุดสอง ข้อ สี่จุดสาม มาใส่ สองจุดสาม ตรงนี้ ก็คือเหตุผลห้าข้อของเรานั่นแหละนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับตรงนี้ อาจารย์ขยับมาดูทีนี้หลังจากที่อาจารย์ทำนะครับ ข้อ สองจุดห้า ก็ล้อมาจาก สี่จุดห้า นะครับล้อมาเลย ล้อมาจากวทหนึ่งข้อสี่ ขยับดูลงมาดูด้านล่างครับ ความเห็นของคณะกรรมการนะครับทั้งสามท่านความเห็นนะครับ ตรงนี้ไม่มีที่เขียนนะครับในวทสามจะมีแค่เช็คถูกเขาก็จะเช็คถูกตรงนี้มีคุณสมบัติไม่มีที่เขียนตรงนี้ วันที่ก็ลงวันที่ตามจริงที่ประเมินนะครับณตอนนั้น นะขออนุญาตใช้ข้อมูลของผมนะครับก็จะเป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ของผมตรงนี้ นะครับ โอเค อ๋อวันที่สิบแปดมิถุนายนของผมเป็นวันที่ผมยื่นคำขอ แต่เราลงวทหนึ่งเมื่อกี้ไม่ใช่วันที่นี้นะอาจารย์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราประเมินโรงเรียนประเมินนัดไปอีกหนึ่งอีกหนึ่งอะไรครับหนึ่งอาทิตย์ไงครับเป็นวันที่อะไรนะครับ อ่ายี่สิบห้าไงครับยี่สิบห้ามิถุนายน สองห้าหกหกแบบนี้ครับตรงนี้วันที่วทสาม ผมลงคำขอวันที่สิบแปดมิถุนา หกหก อ่าสมมุติสมมุตินะครับโรงเรียนเลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์จะประเมินให้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงชื่อกรรมการก็น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้าก็คือสิบแปดเลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์ก็ประมาณวันที่ยี่สิบห้านะครับวันที่ ทีนี้มาอยู่มาดูตรงนี้ครับอาจารย์ ตรงตารางตรงนี้ ตรงนี้เป็นชื่อผอเรา เนี่ย ตรงนี้เป็นชื่อ เขาเรียกว่าอาอาจารย์อ่านตรงนี้นิดนึงครับความเห็นของผู้ร่วมประเมิน กรณีผู้อำนวยการสถานศึกษา มีวิทยาฐานะต่ำกว่า วิทยาฐานะที่เราขอสมมตินะครับสมมติ สมมติใช้ข้อมูลของผมกันคุณครูมนตรีนะครับณตอนนั้นผอผมเป็นคศสามผมจะยื่นขอประเมินคศสี่ เพราะฉะนั้นผอของผมตรงนี้ ต้องขอไปที่ก ขอความเห็นชอบไปที่ก กก็จะส่งต่อต่อกจังหวัดนะครับเขาเรียกว่า ขอผู้ผู้ประเมิน นะครับที่มีเขาเรียกว่ามีวิทยาฐานะเทียบเท่าก็คือคศสี่ไง หรือสูงกว่าก็ได้ในจังหวัดใช้คำว่าในจังหวัด จะเป็นข้าราชการครูหรือบุคลากรทางการศึกษาก็ได้ที่มีวิทยาฐานะเทียบเท่าหรือสูงกว่าก็คือคศสี่ขึ้นไปอ่ะพูดง่าย ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ก็สามารถเสนอชื่อกรรมการ ที่มี วิทยาฐานะคศสี่ไปได้ เสนอชื่อไปที่กได้นะครับ เพราะฉะนั้น อ่าอย่างเช่น สมมติคุณครู อ่าสมศรีแล้วกันนะครับตรงนี้ คุณครูสมศรี จะประเมินคศสามผอ.คุณครูสมศรีก็คศสามไงผอ.คุณครูสมศรีก็ไม่ต้องเสนอ เรื่องไปที่กหนังสือหารือไปที่กไม่ต้องเสนอ เพราะผอ.ก็คศสามคุณครูสมศรีก็ขอประเมินคศสามคศเท่ากันเลยไม่ต้องขอหาหนังสือหารือไปที่ก นะครับกรณีของผมต้อง ขอหนังสือหารือไปที่ก ครับ จะเลื่อนลงมาดูครับ ข้างล่างนะครับตาราง ตาราง สองจุดห้า ตารางนี้คือตารางอะไร ขออนุญาตย่อนิดหนึ่งนะครับอาจารย์จะได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ตารางข้อ สองจุดห้า ข้อ สองจุดห้า ตรงนี้เนี่ยเนี่ย ขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปดูนิดหนึ่ง สองจุดห้า คือตรงนี้ครับ ข้อ สองจุดห้า มันก็คือผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ทั้งห้าปีไงครับการประเมินสามด้านสิบสามตัวชี้วัด เราก็เอามาจากวทสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปดูวทสอง นะครับเพราะฉะนั้น กรณีของครูสมบัติก็ต้องไปดูวทสองทั้งห้าปี ครูสมบัติขอคศสี่เพราะฉะนั้นคุณครูสมบัติมันต้องเป็นเลขสี่ทั้งหมด สี่หมดเลยตรงนี้ สี่ สี่ สี่พืชเลย หาอีกครั้งหนึ่งนะครับแป๊บนึง อ่าพูดง่ายๆก็จะเป็นสี่ทั้งหมดอ่ะพูดง่ายๆเป็นสี่ทั้งหมดเลยทั้ง หกสิบห้าตัวชี้วัดนะครับทั้งห้าปีนั่นแหละ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้คุณครูที่จะประเมินคศสองหรือคคศสองมันก็จะเป็นเลขอะไรครับไม่ใช่เลขสี่นะครับคศสองเป็นเลขอะไรเอ่ย เป็นสองทั้งหมดนะครับคุณครูที่ประเมินคศสองเป็นเลขสองทั้งหมด ทั้งสิบสามตัวชี้วัด ทั้งห้าปีด้วย นะครับ กรณีที่คุณครูจะประเมินคศสามนะสมมติตรงปีนี้แล้วกันมันก็จะเป็นเลขสามทั้ง ทั้งห้าปี ทั้งสิบสามตัวชี้วัดทั้งห้าปีเลย นะครับคศสี่ก็เช่นกันคศสี่ก็จะเป็นอะไรครับ เลขสี่ทั้งหมดทั้ง สิบสามตัวชี้วัดแล้วก็ทั้งปีที่หนึ่งถึงปีที่ ห้าด้วยนะครับก็คือ เราก็ล้อมาจากคัดลอกมาจากวทสองนั่นแหละในปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าเป็นไปได้ น่าจะให้กรรมการหรือท่านผู้อำนวยการลงด้วยอะไรครับปากกา มันจะสมจริงที่สุด ครับอาจจะไม่ต้องพิมพ์ให้เขาลงปากกานะเขียนด้วยปากกาน่าจะดีที่สุดนะครับ ทีนี้อาจารย์เลื่อนลงมาครับ สุดท้าย ภาคผนวกวทสาม เห็นไหมครับวทสามมีไม่กี่หน้าเอง นะครับวทสาม ภาคผนวกอาจารย์ก็แนบตามนี้ครับ นะครับแนบตามนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจารย์อาจจะทำเป็นตารางก็ได้ภาคผนวกนะครับอาจจะเป็นตารางอาจจะเป็นภาคผนวกกอไก่แทนเลขหนึ่ง ภาคผนวกขอไข่ ภาคผนวกคอควาย ไล่ลงไปก็ได้ภาคผนวกแบบวทหนึ่งอะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาคผนวกแป๊บหนึ่ง อันนี้กรณีของผมที่ประเมินนะครับเห็นไหมครับคะแนนลงด้วยอะไรครับ ปากกาก็จะสมจริงที่สุดนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับกรรมการก็จะเช็คถูกผ่าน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 ห้าปีการศึกษานะครับ ภาคผนวกอาจารย์จะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวขอยัดก๊อปตรงนี้ไปวางให้เผื่ออาจารย์จะใช้รูปแบบนี้ ทำได้ทั้งสองอย่าง มีตัวอย่างให้ทั้งสองรูปแบบอาจารย์จะเลือกใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ภาคผนวกกอไก่ขอไข่แต่น่าจะใช้แบบด้านบนน่าจะเป็นมาตรฐานกว่านะครับภาคผนวกกอไก่ขอไข่ มีตัวอย่างให้อาจารย์ก็ใส่ตรงนี้ตามนี้ กอไก่ขอไข่คอควายงองูแบบนี้นะครับ ตัวอย่างมีให้ทั้งหมด อยู่ในโฟลเดอร์สี่สิบหกวทสามวทสามมีไม่กี่หน้านะครับเพราะฉะนั้น คุณครูที่จะประเมิน ชำนาญการชำนาญการพิเศษคุณครูต้องเตรียมเอกสารหลักฐานทั้งหมดวทสองวทหนึ่งวทสามทั้งหมด เล่มจริงสองเล่มคำว่าเล่มจริงนะครับวทสอง ปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าปีการศึกษาละสองเล่มก็รวมเป็นสิบเล่มถูกไหมครับวทหนึ่งตัวจริงอีกสองเล่ม สิบวทสอง สิบเล่มละวทหนึ่งอีกสองเป็นสิบสองวทสามอีกสองเล่มรวมทั้งหมดสิบสี่เล่ม สำหรับคุณครูที่จะส่งคศสี่คศห้าเอกสารจะเท่าตัว จะเป็นทั้งหมดยี่สิบแปดเล่ม นะครับวทหนึ่ง สี่เล่มวฐสาม สี่เล่มวทสองปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าปีละสี่เล่มก็เป็นยี่สิบเล่มคศสี่คศห้าทั้งหมดวฐทั้งหมดยี่สิบแปดเล่มคศสองและคศสาม สิบสี่เล่มนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์วางแผนให้ดี นะครับเอกสารหลักฐานทั้งหมดในภาคผนวก ให้ท่านผอ.นะครับรับรองเอกสารให้ ทุกแผ่นทุกหน้าด้วย นะครับ ในช่วง เดี๋ยวบทต่อไปนะครับจะพาคุณครู มาดูขั้นตอนการประเมินวทสองรายปีพูดง่ายๆจะสรุปขั้นตอนทุกอย่างให้คุณครูอีกครั้งหนึ่งการประเมินวทสองรายปี จะทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง นะครับเดี๋ยวเจอกันในบทต่อไป การ ประเมินวทสองรายปีและเมื่อครบห้าปีจะส่งไปที่ไหน เจอกันครับสวัสดีครับ